ดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูบรรยากาศที่บุรีรัมย์แน่นอน พอพูดที่บุรีรัมย์ปุ๊บเราต้องนึกถึงคุณเนวินชิดชอบ
ครูใหญ่เนวิน
หรือใช่ครูใหญ่เนวินหรือบางคนเรียกอย่างนี้เลยว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของภูมิใจไทยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ไหมอืมอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์กันค่ะทางผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่นะคะคุณเกียรติชัยบุญราโสสดเข้ามาเชิญเลยค่ะคุณก้อง
เนี่ยฮะ ครับ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบรรยากาศที่จังหวัดบุรีรัมย์ในการรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับแน่นอนว่าเช้านี้เริ่มที่จะมีความคึกคักกันขึ้นมาแล้วนะครับแม้ว่าผู้สมัครเองจะไม่ได้มากันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนักนะครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็เริ่มทยอยเดินทางกันเข้ามาณตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ที่ มีบรรดาของเจ้าหน้าที่และก็ผู้สมัครนะครับที่เดินทางกันเข้ามาในการที่จะรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตเลือกตั้งนะครับแบบแบ่งเขตซึ่งแน่นอนนะครับว่าเริ่มตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนเรื่องของกองเชียร์และผู้สมัครเองก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยครับบางพรรคเดินทางมาตั้งแต่ตีห้าเลยนะครับเพื่อที่จะมาสมัครโดยพรรคแรกที่เข้ามาลงกรอกใบสมัครเนี่ยนะครับก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติและก็พรรคเศรษฐกิจครับหลังจากนั้นก็เป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีพรรคประชาชนนะครับที่นำทั้งแฟนคลับแล้วก็กองเชียร์เดินทางมาที่บริเวณตรงนี้ด้วยแน่นอนนะครับว่าสำหรับขั้นตอนของการรับสมัครเลือกตั้งสส ที่จังหวัดบุรีรัมย์ หลายคนก็เฝ้าจับตารอบ้านใหญ่นะครับนั่นก็คือภูมิใจไทยว่าจะมีการขนทัพมาตอนไหนซึ่งตอนนี้ทีมข่าวยังไม่เห็นผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยแต่อย่างใดนะครับแต่ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเดี๋ยว แปดโมงครึ่งเนี่ยจะมีการจับสลากหมายเลขซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้สมัครหลายคนต้องการที่จะได้เลขหลักเดียวนะครับก่อนหน้านี้ครับเราได้ไปสอบถามนะครับผู้เข้ารับสมัครรวมถึงคุณไหมสิริกัญญาซึ่งเธอนั้นถือว่ามาเป็นแม่ทัพของพรรคประชาชนนะครับที่เดินทางมาในวันนี้เธอก็บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยสร้างเอาความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลยครับมาเพื่อที่จะ เรียกคะแนนเสียงให้กับผู้รับสมัครทั้งสิบเขตซึ่งสสทั้งสิบเขตเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมส่วนเรื่องการเตรียมความพร้อมของ พรรคประชาชนนั้นนะครับ ก็ มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสวัสดิการสิทธิต่างๆนะครับในเรื่องของเอ่อการที่จะช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ในเรื่องของชายแดนนั้นนะครับก็ เธอต้องการที่จะผลักดันให้เบี้ยเลี้ยงชรบต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงมีการให้สวัสดิการต่างๆกับผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยซึ่งตอนนี้พรรคประชาชนเองนะครับก็กำลังที่จะเดินทางเข้ามานะครับขึ้นมากรอกใบสมัครซึ่งแน่นอนนะครับว่าคุณไหมสิริกัญญาตอนนี้ก็กำลังนำทีมมาแน่นอนนะครับว่าตอนนี้เองทางพื้นที่ก็เฝ้าจับตาดูว่าพรรคภูมิใจไทยบ้านใหญ่จะเดินทางมากรอกใบสมัครตอนไหนซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับแน่นอนว่าตลอดช่วงเช้าตอนนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องรอ แปดโมงครึ่งในการจับสลากหมายเลขครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ